เออคลิปวันนี้
เซงการ์ด
ดูเอา 9บรรกาศ
ทำไมไม่เล่นอิซาเบลฮะ
ไม่มีของ
โอเค
โอเค จัว แทงเมาส์และจัวจบเทิร์น
จั่ว ไลท์จั่วคือคิวอยู่ไหน
มันก็คิวอยู่ไหน
อ๋อมีอยู่ดีว่ะ8,000
ไม่การด
คี
โอ้ยทำไมโดนบ่อยจังวะวันนี้
ผ่านเทิร์น
รอ
เฮ้ย12คีอ่ะมันก็ต้องมีบ้างแหละ
แหม่โดนบ่อยทุกโดนบ่อยมากไอ้คีเนี่ย ตีแวน
เจอปล่อย
ไม่มีทิก
คิว
จบเทิร์น
ไลท์ ตีแวน11,000
ไม่การด
คี
คี คลิปนี้น่าจะจบไว
เกมไว
เกมไวมาก เพื่อต้องมีเกม2
อาจต้องมีเกม2
เรียวเพา แอ็กเซล2จัวหนึ่ง สกิลเรียวเพาลงสนาม ส่งท็อปลงหลุม ทิกเกอร์ เต็มบวก15,000บวกคิ
แต่อยากได้ขึ้นมือมากกว่านะไปนั่น
โอ
<laughs>
เค
มาตีนะ27
27จีโอกราฟ
โอเคมือดีอยู่
ไบโตคิรัส โมโนคิรัส ซิเวอร์วูฟ
เฮ้ยชิต
โอเค โมโนคิรัสบูท เรียวพาวโจมตีสกิลโมโนคิรัส โซบัส ส่งท็อปลงติดนอร์มอลห้ามพิทักษ์
ปล่อยเลย2คี1 2คีพลังแวน
ซิลเวอร์วูฟบูท ไบโตคิรัสโจมตีสกิลเคาน์เตอร์บาร์ ส่งท็อปลงหลุม ติดนอร์มอลจั่ว
เท่าไหร่
9บวก9บวก12 21
21
21
21ให้15,000เลย
อันนี้อยู่แอ็กเซลบวก8,000ตีแวน
เท่าไหร่
10 14 22
22
ตีข้ามง่ายเลยตอนนี้
แม่งข้ามเส้นมา การ์ด
จบเทิร์น อาตายเธอเนี้ย
จั่ว
อาตายเธอเนี้ย
ไลท์แซงทูรี่การ์ด
เลกาเลีย
เลกาเลียฟอร์ดวันที่ช่องแวนการ์ด ลง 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 ลงและลง
โดนหวด
แบทเทิล13วันการ์ด2คีย์ด้วย
เครียดเลย มือมันไม่พร้อมการหรอ13 13หรือ23
23ลืมไปฟอร์ดวันนี่หว่า
การ์ด เสร็จ
สองได้
ส่งได้มา
เฮ้ยยะไม่มีเฮ้ยยะไม่มี
เดี๋ยวก็ลุกอะ
บาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ลุกขึ้นยืน
ไม่ต้องลุกก็ได้นะเกรงใจเกรงใจ
นอนนอนนอน Vanguard 33,000 2 critical
โอ้ยนอโอ้ย โอ้ยเห็นแล้วเครียด มุกเดิมเหรอเนี่ย
27 37ได้เดียว หน้าบวกหมื่น อะไรวะ27 37 47 33 43 53 2ได้
อืม
เฮ้ยยะ ไม่มีเฮ้ยยะฮิว
เดี๋ยวออกเลย
พลังให้ ครั้งนี้
อืม
28
โอ้ยเนาะไม่มีเทค
ตี19
จบ
อ้าว
จบเลย
มือมีอะไรนะ
มันกาดได้แต่เธอต่อไปเล่นไม่ได้
โอ้ยเรียบร้อย
เธอต่อไปเล่นไม่ได้เลยเพราะงั้น